เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะ สวัสดีครับมี Luckybear ครับ วันนี้เราอยู่กันใน Mecha Heart of Steel นะครับ วันนี้จะมาแจกโค้ด สิบ โค้ดก่อนเลย แล้วก็เป็นในส่วนตัวละครที่ควรปั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ยังหา tier ไม่เจอนะครับ ก็มีก็ไปดู top save มาเขาก็ปั้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วิธี รี ไอ ดี นะครับ อันดับแรกใส่โค้ดกดซ้ายบนก่อนเลยครับ เฮ้ย โอ้แป๊บนึงครับ เขาบังคับให้เราไปตีอ่ะ เออ ก็รีวิวระบบสงครามเลยแล้วกันมา คือปกติหมีเป็นคนชอบแบบกันดั้มอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวอธิบายการเล่นแบบเข้าใจง่ายก่อนก็คือเราควรจะต้องมีแทงครับ ตัวแทงเนี่ยที่เป็นสาย defender เนี่ยเอาไปอยู่ข้างหน้า ตัวหนึ่งมันจะได้รับเท้า แล้วตัวอื่นก็เป็นสาย damage สาย sup แค่นี้ครับจบแล้ว เดี๋ยวจะอธิบายฟังมันมันบังคับให้ผ่านนะครับแป๊บนึงเฮ้ยเจอไรเดอร์กันดั้มหน่อย ตัวนี้กันดั้มชื่ออะไรไม่รู้อะมีเปิดได้ห้าดาวนะครับจำไม่ได้เหมือนกันชั่วโอ้โหยิงทีห้าพันเก้าครับชวบนี่แค่นี้ครับ กันดั้มคือสิ่งชั่วร้ายใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะ บางคนไปดูซีรีส์มาแล้วบอกบอกว่ากันดั้มเป็นสิ่งชั่วร้ายไม่ใช่นะครับ คือในซีรีส์นั้นเนี่ยมันเป็นมุมมองของซีออนถูกไหมฝ่ายตรงข้ามโหถ้าเกิดมาดูมุมมองของชาวโลกอ่ะฝ่ายพันธมิตรโลกเนี่ย ตอนที่ชาบุกอ่ะชามันก็ฆ่าเหมือนแกนดั้มเหมือนกันอย่างนั้นนั่นแหละถ้าใครดูซีรีส์นะครับไม่ต่างกันมันคนละมุมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันบังคับให้หมี market ออกเรียบร้อยแล้วอ่ะกดซ้ายบนครับเสร็จแล้วกดคำว่าเอ่อเนี่ยครับคำสั่งที่สามแล้วก็ redeem code ใส่เลยครับทั้งหมดสิบโค้ดโค้ดมีทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับลองใส่ได้เลย เปลี่ยนภาษาได้ไหมเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นไม่ได้เลยครับมีแต่อังกฤษอย่างเดียว <laughs> ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นกลายเป็นจีนนะครับขออภัยนะตะกี้อ่าต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกวิธีการเล่นระบบคร่าวๆก่อนเกมนี้ไม่มีอะไรครับเราต้องมีแท้งเห็นไหมแท้งจะเป็นสาย defender ก็คือเข้าไปทับตีนคือเริ่มมาเจ้าไรเดอร์แกนดั้มเนี่ยมันจะสร้างเกราะครับทำให้ตัวเองตายยากมากพอถ้าแทงไม่ตายตัวอื่นก็ไม่ตายอ่ามีพูดแค่นี้ต่อไปเป็นในส่วนอีกสามตัวก็อาจจะเป็นแบบสาย Assault อ่าสายแบบนี่ sniper ยิงไกลยิงแรงนะครับประมาณนี้อ่าแล้วก็เป็นในส่วนเอ่อ close combat นี่คือตีใกล้เน้นตีใกล้มากกว่าแต่ก็มีปืนไกลเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็เป็นในส่วน Assault ที่ทำได้ทุกอย่างเลยถ้าเกิดศัตรูเข้ามาใกล้มันก็จะเอาดาบฟันถ้าอยู่ไกลก็ปืนยิงประมาณนี้นะครับสรุปให้ฟังสรุปคือตัวที่เราต้องหาใช่ไหมครับนี่อันนี้มีดูจาก top player มานะครับ ถ้าเพื่อนๆจะรี ไอ ดี ไม่มีอะไรเลยครับ แค่เปลี่ยน save ครับ แค่เปลี่ยน save แค่นั้นจริงๆ เปลี่ยน save ได้เลย เพราะว่าตอนนี้มันมีอยู่สิบห้า save แล้วอะเพื่อนๆรี ไอ ดี แล้วมันไม่ได้ก็ย้าย save ไปเรื่อยๆอ่ะตัวละครที่ควรหานะครับ ที่มีเห็นก็คือถ้าจะเอาแบบเล่นผ่านยาวๆเลยให้เอานี่ครับรีบอ n แกนดัมของอะไรนะไออะไรนะไอหัวเขียวๆมีลืมชื่อแล้วอะไรอันมาร์กอะไรสักอย่างเลยที่มันเป็นคู่ปรับเซซูนะภาค ดับเบิลโอ อ่ะใช่ปะนั่นแหละ หุ่นนี้ทำอะไรครับ เป็นสาย defender ที่เห็นเขาบอกว่าถึกที่สุดในเกมแล้วว่าก็ควรเปิดได้ ของหมีไรเดอร์อยู่ข้างล่างเลยครับนี่ สามจุดเจ็ดห้า ออกง่ายกว่า เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกล่าวว่าจะรีให้ส่งเอาจริงๆนะ ตัวอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมา ศูนย์จุดหนึ่งหก เนี่ย ตัว แปด ตัวเนี้ยควรเล่นไปเลยครับ เพราะมันเทพสุดแล้ว แต่ที่หมีอยากได้จริงอยากได้สไตล์ฟรีดอมมากเลยอ่ะ โอ้โห คีระยามาโตะ อิกิมัส นี่ โอ้โห โคตรเท่เลย เป็นสาย sniper ตามตามไอ้นี่เลยครับ มีปล่อย funnel ด้วยนะ บิดนะครับ ยิงไกล ทุกอย่างคือการยิงหมดเลยนะ ยิงแรงมากนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นยาวๆก็แนะนำอ่ะ ถ้าเป็นไปได้รีบอลได้ก็ดี แต่เกิดเพื่อนๆขี้เกียจรีแล้วก็ตัวใดตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งแค่นั้นแหละเล่นยาวได้เลย อ่ะตัวแรกเป็นในส่วนคอสโบนแกนดัมนะครับ โอ้โห นี่ดักแก่มากเลย close combat คือตีใกล้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนคามิก็คือก็อดแกนดัมโดมอนกัตนี่เองใช่ไหมครับ โอ้โห สายโดมอนไม่ต้องบอกเลย close combat แน่นอนครับ ตีใกล้มือเข้าไปแบบ อะไรนะโหยหาพลังของข้า พลังบูรพา อะไรนะ God Finger ใช่ไหมหมีไม่ได้ดูนานจัดและดักแก่มากนะ Double Breaking Heaven เนี่ยไหมหมัดหมัดแห่งสวรรค์นะครับ ไปอย่างเดียวรู้เรื่องแน่นอนตีตัวเดียวนะครับตะแรง ต่อไปในส่วนกันดั้มเซซึนะเอ่อ เอฟ ซี เอ นะครับ ก็ต้องเป็น Double O Quanta นี่เองนะครับ ซึ่งก็จะมีการโจมตีหมู่เลยทั้งทั้ง map เลยนะโหยิงแรงมากครับ แล้วก็ reduce ดาวเออ defense ให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยทั้งถึกทั้งแรงนะครับ คือหมีมองว่าไอตัวออก ศูนย์จุดหนึ่งหก นี่คือเทพหมด เพื่อนๆเล่นตัวไหนเล่นได้เลยครับ ถ้าหมีรีหมีเอาไอ้นี่ <laughs> สไตล์ฟรีดอม ความชอบส่วนตัวล้วนๆเลย แต่ถ้าเกิดออกรีบอลหมีก็เล่นนะ เพราะว่ามันทำให้มันทำให้ปาร์ตี้เราตายยากเพราะตัวมันถึกประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็เล่นไปเถอะอ๋อสุดท้ายแล้วเกมมันก็อยู่ที่พลังต่อสู้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวอย่างเดียว เปิด อ๋ออันนี้ต้องเปิดให้ครบพัน ดูดิจะออกทองบ้างไหมโอ้โห เออเดี๋ยวขออนุญาตบอกนิดนึง เพื่อนๆจะเปิดตู้หนึ่งหรือตู้สองก็ได้เห็นมามันนับแต้มรวมกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดห้าดาวเสร็จแล้วต้องผ่านด่านสี่ ยี่สิบห้า เห็นไหมครับ ก็อันนี้หมีไม่รู้ว่าเขาให้เลือกหรือเปล่านะ เขาบอกบอกว่า random นี่เขาจะสร้างให้เราฟรีหนึ่งตัวแต่ว่าเป็น random นะครับ ก็อยู่ในในนี้แหละ ถ้าโชคดีก็ได้พวกข้างบน ศูนย์จุดหนึ่งหก เล่นยาวเลยจบ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวเกมนะครับ ระบบการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรมากเลย เน้นที่ค่าพลังแล้วก็การจัดทีมนะครับ ก็อย่างที่บอกข้างหน้าเราก็ควรเอาตัวที่ถึกที่สุด อย่างไรเดอร์แกนดั้มที่หมีใช้อยู่นี่ก็ก็ตายยากนะโผล่มามันจะสร้างโล่อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ นะโผล่มาโผล่มาเดี๋ยวมันจะใช้ ulti มันจะสร้างโล่ครับเดี๋ยวดูนะตัวมันถึกมาก เห็นเขาบอกว่ารีบอลถึกกว่าอีกนะก็เนี่ยนะมันสร้างโล่แล้วเห็นไหมยิงไม่เข้าเลยไรเดอร์กันดั้มเห็นนะอ่ะมันขึ้น episode เห็นไหม คือเป็นการดูด damage นะครับมีสร้างโล่โหเลือดไม่ลดบอกแล้วเล่นสบาย ดีไม่ดีหมีไม่ต้องรีเนี่ยเอาไรเดอร์กันดั้มก็ได้เออช่างมันอาจจะแบบไม่ได้เก่งเวอร์วังแต่ก็คือเนี่ยมันตีเราไม่เข้าเลยเห็นไหม อุ้ย ไอตัวนี้ชื่ออะไรหมีมันดูหมีไม่ดูชื่อเลยแต่ตัวทองชื่อซูคิของชาขับจำได้ คุณเก่าอะหมีรู้หมดเพราะหมีดูมาหมดไงหมีหมีโตมาตั้งแต่สมัยกันดั้มอามูโร่อะเอาพูดแค่นี้แหละ หนักแก่ไหมล่ะ เนี่ยหมีว่าจริงๆอะ damage ตัวไหนก็ได้แต่ว่าแท้งอะต้องเถื่อนๆหน่อยแท้งต้องถึกๆหน่อยแค่นั้นแหละครับแป๊บเดียวก็ด่านเท่าไหร่ละเนี่ยหมีบอกเลยเนี่ยหมีเล่นทีมนี้หมีไปสบายๆครับด่านยาวๆแบบผ่านชิวๆ แต่กันดั้มบาบาทอสที่เขาแจกนี่มันไม่มัน มันตีแรงแต่มันไม่ถึกเลยนะ โดนนิดๆหน่อยๆ ผมเพื่อนสังเกตดิไรเดอร์กันดั้มหมีเลือดไม่ลดเลย <laughs> แม่งเถื่อนมาก เออ บอกแล้วหมีว่าหาแท้งเถื่อนๆมันจะตัวไม่ตายทีแท้งไม่ตายก็อุ่นใจถูกว่าใครจะเล่น damage ตัวอะไรก็ได้หมดประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการเปิดระบบมากมายนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิวแค่นี้ก่อนละกันแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่พรุ่งนี้หมีจะมีงานทำเกมเยอะหมีไม่แน่ใจว่าจะมาทำซ้ำหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวหมีเป็นคนชอบกันดั้มโดยพื้นฐานอยู่แล้วกันดั้มภาคภาคเก่าหมีก็เล่นถูกไหม ตอนนั้นก็มีคนมาดูหมีเยอะอยู่นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็หมีมีเวลาหมีคงมาเล่นแหละเพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบ กันดั้มอยู่แล้วกันดั้มไม่ใช่ปีศาจนะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ฝ่ายมากกว่าเอาของซีออนก็จะมองกันดั้มเป็นปีศาจสีขาวใช่ไหม อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นฝ่ายของเอ่อพันธมิตรโลกก็จะมองอย่าง เอ่ออะไรนะ ซากุแดงของชาก็คือปีศาจสีแดงเหมือนกันประมาณนี้นะครับต่างคนก็ต่างมีปีศาจไงคล้ายๆเอสไพลอตของแต่ละฝ่ายประมาณนี้นะครับอ่ะขอให้คนเล่นเกมมิชา Heart of Steel นะครับผมอ่ะแล้วเจอกันนะครับ